เจอกันนะเว้ย
ไอ้เซน กูมีเรื่องอยากจะถามมึงวะ
เรื่องอะไร
ไอ้ช่วงที่มึงหายไปจากชีวิตกูอะ มึงหายไปไหนมาวะ
กูลาออกจากโรงเรียน เพราะไม่กล้าสู้หน้ามึง แล้วพอไม่ได้ไปเรียน กูก็นั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้าน ทำแบบนั้นวนไปเรื่อยๆ แต่พอเวลาผ่านไปสักพัก กูแม่งรู้สึก ว่าชีวิตกูที่ไม่มีมึง มันไม่มีจุดหมายอะไรเลยว่ะ กูพูดจริงนะเว้ย กูเอาแต่คิดถึงมึงทุกวัน จนสุดท้าย กูก็ทนไม่ไหว กูตัดสินใจมาหามึงที่บ้าน
ทำกับชินขนาดนั้น ยังกล้ามาเจอหน้าชินอีกเหรอ
ผมขอโทษครับ
เก็บคำขอโทษกลับไป เพื่อนกันภาษาอะไรอะ ทำลายอนาคตเพื่อน รู้ทั้งรู้ ฟุตบอลเป็นทุกอย่างของเขา แต่ก็ยังทำ เธอฆ่าลูกชายฉันทั้งเป็น ฉันไม่มีวันให้คนอย่างเธอ มาทำลายลูกชายฉันอีก
คุณนาครับ ผมขอโทษ แต่ผมขอโอกาสได้เจอชินได้ไหมครับ แค่แป๊บเดียวก็ยังดีครับ
ถ้าเธอรู้สึกผิดต่อชินจริงๆ ต่อไปนี้ไม่ต้องมาให้ชินเห็นหน้าอีก ออกไปจากชีวิตลูกชายฉันซะ
หลังจากนั้น กูก็ทำตามที่คุณน้าบอก แต่กูก็ยังหวังลึกๆว่ากูจะได้บังเอิญเจอมึงบ้าง กูเลยชอบแวะไปที่ที่มึงชอบไป แต่ก็ไม่เคยเจอมึงเลย กูทำมาได้ตลอดนะ จนกระทั่งมาเจอมึงที่โรงเรียนตอนเปิดเทอมนี่แหละ
กูเข้าใจ ว่ากูมันมีเสน่ห์เกินห้ามใจใช่ปะล่ะ
มุกอะไรของมึงเนี่ย โห ขนลุก ไม่ไหวว่ะ ไปก่อนละ
เอ้ยเซน กูมีอีกเรื่องจะบอกมึง
เรื่องอะไรกัน
ตอนนี้มึงกับกู ต้องเป็นเพื่อนกันในแบบไปก่อนนะ อย่าให้แม่กูรู้
อ๋อ แล้ว ชิงชิงล่ะ
บอกน้องกูได้ ที่ชิงคงดีใจอะ ส่วนแม่กู ต้องค่อยๆคุยว่ะ เดี๋ยวกูจัดการเอง
ขอบใจมึงมากนะ
เออ เลี้ยงข้าวตอบแทนกูด้วย
ได้ดิเข้าบ้านได้แล้ว
เออขับรถได้ดีนะมึง เจอกัน
กูบอกให้ เจอกัน
เจอกันมึง ไปดิ
มึงก็เข้าบ้านไปดิ